สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับเด้อ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับมื้อนี้มาเล่นบ้านนาครับเดี๋ยวจะได้เมนูเด็ด หลานชายเพิ่งตื่นครับ นี่ เดี๋ยวจะไปหาเก็บผักก่อนครับ อันดับแรกเก็บผักไปพาไปเก็บผักได้พี่น้องเด้อ อ่าแล้วปลูกไปครับ อ่าหลังบ้านครับ สิมาเก็บผักก่อนได้พี่น้องเด้ออันนี้ก็จะเป็นบักพริก นี่ครับหน้าแล้วปลูกไว้แล้ว หลายอย่างอยู่ครับข่าตะไคร้มีหมด นี่ ไป เดี๋ยวจะไปเอา ต้นหอมครับ นี่ตะไคร้ อึ๊บ นี่ครับ หอม อันนั้นก็จะเป็น ใบกะเพราครับผักกีตูครับ นี่ ได้ทำการ ถอนเอานี่แหละ เอาไปใส่ แนวกินครับเฮ็ดแนวกิน ใส่ลายก็หอม นี่ โอเคพอ เดี๋ยวจะไปเก็บ อ่ามะละ ยอดมะละครับ ไป ไปน้ำกันเลย นี่ครับเรียบร้อยแค่นี้ก็พอแล้ว วางไว้ก่อนครับ เก็บมะละ ยอดมะละครับมาที่นี่ อู้กำลังงามครับนี่ เอาเลยนี่ครับ เมนูของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับ ถ้าเขามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้น้ำนะครับ จังใดเดี๋ยวผม เก็บผักก่อนเด้อพี่น้องเด้อพี่ เต็มเลย นี่ครับ เก็บเรียบร้อยครับ นี่ หอมกับผักไทยครับ เดี๋ยวจะไปอีกเก็บอีกชนิดหนึ่งครับ จะไปเก็บเอ่อผักอีเลือดนะครับผักคุณเลือดอะไรพี่น้อง ไปไปเก็บน้ำกันครับ นี่ครับ เก็บ ครับ หนุ่มน้อย อย่างป้ากันได้ยัง ฮะ ป้ากันได้ยังบ่ บ่ เครื่องครับ อ่า พริกแห้งพริกสดนี่แผนกตำตำ ตำเลยมาอยู่บ้านหลาน บ้านนาครับกับหลาน อันนี้จะเป็น ข่าตะไคร้ หั่นไว้เรียบร้อย นี่ ไปตามไป ผักครับเตรียมเครื่องก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ หอมครับต้นหอม ใบคุณเลือดผักอีเลือดบานเฮาล่ะพี่น้องกับนี่ผักไส้ สดๆเลย กว่าจะแหลกว่าดิ <laughs> หอมครับ
รุดมือไปหลายที่แล้วนี่
เตรียมเครื่องไว้ครับพี่น้อง เฮ็ด เมนูแซ่บๆอีสานบ้านเฮาไงล่ะมื้อนี้ ออกมา บ้านนาเลยมาเฮ็ดกับข้าวสู่หลานสู่น้ากินครับ หลาน ไปหามาไว้อะพี่น้องเอ้ยหมานครับผ่านกันเด้ผ่านบีม ผ่าน เอ ผ่าน บี โอ้ยเสียงหลานใส่หน่อยเด้อนั่นแบ๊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 อยู่กำลังเบา นี่ครับ
เดือนหอบเดือนหอบ ลูกมันตีได้กับติ๊กนะลูกนะ ระวังระวังโดนนะ
ไป
นี่หำนุ่มนะลูกนะ
บ่ติดบ่
มันตอบติดเหรอ พี่จากกันให้น้อง
เดี๋ยวปักใส่ครับ งามแห้งครับโอ้
เอาอันนี้ไหมล่ะยูโร เปลี่ยนกันอันไหม
จักโมงแล้วนี่ เก้าโมงแล้วบ่
รอลุงมาเป็นเที่ยงเมื่อเดียวลูก
แป๊บแป๊บเดียวเก้าโมงแล้วล่ะ ไม่ว่าแล้ว
ไปตีลูกเอาไปทับมดหรอก
บ่
อาทิตย์นี้ก่อนอาทิตย์ยังสู้ๆกัน
เดี๋ยวพี่น้อง พ่อใหญ่บอกว่ามีบักบวบนะผมลืมเบิ่ง ว่ามันมีหน่วย เอามาใส่น้ำครับ เฮ็ดเป็นเมนูนะครับ
เดี๋ยวลูก
ใส่
มองไปที่นั่น ว่าไหนแก่กันเนี่ย
มันแก่บ่แค่นั้นล่ะ
ระวังหมดเด้อ หมดหลายดินี่
โอ้มันแก่แล้วนี่ ได้บ่
นี่นี่ได้อยู่นี่ นี่นี่พี่ได้อยู่ ได้อยู่ลูก
เออ ได้บ่ได้นะ
ได้อยู่นี่เนียนอยู่นี่ นี่ก็ได้อยู่มึงนี่
เอามาไปดูมา ครับ บวบ โอ้แก่
ได้อยู่ดูทั้ง
นี่สองหน่วยนี่นะ นี่หน่วยนี่กับหน่วยนั่น เออ
เด้นี่สิ
ครับ ไป อันละหน่วยหนึ่ง
อู้หมดตัวนี้
เอาเถอะ ไป นี่ครับไปใส่บวบนะใส่บวบนะ
นี่อยู่ลูก
ถ้ามันแก่เขาก็
ไอ้ไอ้ลุงเก็บยัง
ใส่
อย่าอื้ออื้อ
บัวบัวยอดไป
อื้อหมดกัด
เรียบร้อยครับ ได้มาสี่ สี่หน่วย
อู้หมด
กับหลานใส่ ไป ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เออโอเค มาใส่มาใกล้ นี่แหละครับเมนูเด็ด สิอ่อมปลาไหลได้พี่น้องเออ ผ่านบีมกับผ่านอี หามา ร้านนะครับ ยังได้เด้อขอ ซับ ปลาไหลก็ได้พี่น้องเด้อ โอเค นี่ครับ ปลาไหลพี่น้อง ของแซ่บอีสานบ้านเฮา นี่ครับพริกแกง ตำเสร็จเรียบร้อยครับร้านไส้ตำ นี่เราจะปรุงเครื่องเลยนะครับเด้อ นี่ ใส่เข้าไป
ต่อไปก็
ของแซ่บครับของแซ่บขาดบ่ได้ ผงนัว ไป
ตามพ่อ
อันนี้ก็ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
น้ำปลา
อืม นัวๆเลย นิดหน่อย นี่ครับ คลุกเคล้าครับ แล้วจะไปขัวกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ขัวให้ปลาไหลสุกก่อนครับ ไป เอ้าเจ้าหลานไป ไปเลยเต่าเลยเออตายไปเลยเออ นั่นแหละ
คักเนาะ โอ้โห
นี่ ที่เด็ดเอาไว้ใกล้เออเวลาถ่ายเออเห็นไหม นี่ครับ
โอ้ขึ้นเร็วแท้เนาะควัน
พยายามมันมาทาง มันกึ่งกลางเห็นไหมเออ
ครับครับครับ
นี่ครับ
นอนเลยกินเป
เมนูเด็ดพี่น้องเอ้ยนี่นะร้านไส้ครับ หามาไปครับ เดี๋ยวจะมาออมซูกินครับ มื้อนี้สิออมปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ นี่ จัดไป ปรับเลย โอ้หย่อนแสงเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ครับขัวให้มันสุกๆเลย นี่ นี่นะครับที่เด็ดแล้วของแซ่บอีสานบ้านเฮา ใส่เลย ใส่ข้าวคั่วครับ อีกเอออีกเออ นั่นแหละพอ หอมห่วยห่วย เตรียมน้ำเลยเจ้าร้าน แขนโจโก้ครับผมนี่โอ้
อัดได้บ่ลูก
ใส่น้ำครับ ใส่ลงไปเออ นี่เอามาอีก นั่นแหละ โอเคพอ เอารอน้ำเดือดครับ เดือดแล้วครับไป บักบวบพี่น้องเอ้ยลงไปก่อนเลยบักบวบอันดับแรกอืม นี่ ใส่ลงไป ผักหลากหลายครับมื้อนี้ ใส่ผักต่อครับ นี่ผักคุณเลิศผักอีเลิศอ่ะพี่น้อง ต้นหอมครับใส่เข้าไป อืม เดี๋ยวมาใส่อีก อ่ะใส่ลงไป ดอกแค่ครับ อืม เอ้ยเต็มหม้อเงี้ย พี่น้องเอ้ย ผักใส่เด้ออย่าลืมผักใส่ อืม ใส่ลงเลย อ่าตบท้ายเดี๋ยวผักใส่ครับ นั่นแหละ นี่ นี่ครับเรียบร้อยครับ อ่อมปลาไหลได้พี่น้องเด้อเนี่ย
หากินยากยิ่ง
นี่
ปลาไหลเฮา
อ่าครับมาเอาได้หน่อย
อืม
ครับตำบักทั่วครับ นี่ครับ
กิน
โอ้กับหลานครับ กับอา นี่
นี่ก็ต้องเฟดดีเนาะเฮ็ดแบบนี้แซ่บอีหลีดิ
แซ่บเลย
อืม
นะครับ นี่ ต้มปลาไหลไว้อ้อมปลาไหลครับฮะ
ข้าวเดียว มันมันมันเอาหมูหมูไปใส่ข้าวเดียวข้าวเดียว กินแล้วกินแล้ว
เข้มบด
อืม
ว่าไงพวก
จะหมักไม่ไหมสลัด
เอาเลย
นี่ครับ เอ้ย เมนูแซ่บๆเลยครับเด้อ เขามารับชมแล้วกันฝากกดติดตามนะครับนี่นี่ละพันนี่ละ นี่ พันหน่อยครับนี่ไปใส่ปลาไหลมาได้ครับนี่ นี่ หันไส้ครับ
กินเก่งเนาะนี่
ไปได้ครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดติดตามน้ำด้วยครับเด้อ เดี๋ยวก็สวัสดีครับ